ท่อยางกรองอากาศนะครับ ใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะมีอาการแตกรั่วนะครับ บางทีเรามองไม่เห็นจุดตรงนี้นะครับเพราะมันรั่วข้างใต้นะครับ ดูตัวนี้ครับนี่ครับ สังเกตว่าถ้าดูผิวเผินเนี่ยตรงนี้มันจะไม่รั่วนะครับตัวนี้ตัวเก่านะครับ แต่พอพลิกมาครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะรั่วข้างล่างตรงนี้ครับนี่มันจะขัดช่วงนี้นะครับ ถ้ามันอยู่แบบเดิมเนี่ย อากาศมันก็จะรั่วตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ แรงทำให้รถเนี่ย แรงอัด นะครับ ลดลงนะครับ โบเนี่ยนะครับ มันดูดอากาศเยอะขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ยอืดแล้วก็รอรอบนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้อันเก่านะครับ มันจะขาดข้างล่างแบบนี้ครับ จะสังเกตว่าเรามองไม่เห็นนะครับ จุดเล็กๆตรงนี้ครับ นะครับ มันตรวจเช็ค สายยางกรองอากาศดูนะครับเผื่อจะแตกข้างล่างแบบนี้ครับนี่อันนี้ตัวนี้ครับ นะครับตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับนี่ครับ เปลี่ยนมาใช้ของใหม่แล้วครับ อัตราเร่ง กลับมาแล้วนะครับ